<laughs> อีห่าเมือง
เป็นอย่างเจ้าค่ะคุณหญิง
อุ้ยบรรยากาศบ้านแพงน่ะดีดี
ดีอีเลยเจ้าค่ะคุณหญิงสมยืนสมเย็นเจ้าค่ะ
เนี่ยบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยผู้บ่าวแถวบ้านแพงคงจะมีแต่คนหล่อๆเนาะได้ยินข่าวมานะ
แม่ละเจ้าค่ะคุณหญิง
<laughs>
คุณหญิงจ๋า
ก็ดูอย่างผู้ใหญ่บ้านสิ
เป็นอย่างเจ้าค่ะ
อุ้ยหล่อจังเลยถูกใจข้า
ผู้ใหญ่บ้านไหนเจ้าค่ะคุณหญิง
ผู้ใหญ่บ้านเรานี่แหละ
ผู้ใหญ่บ้านเฮานี่บ่เจ้าค่ะ
จ้า
คุณหญิงเจ้าค่ะหูจักหน่อยไปซะแล้วเจ้าค่ะ
ทำไมลือ
ผู้ใหญ่บ้านน่ะเทิงหล่อเทิงใหญ่เด้อเจ้าค่ะคุณหญิง
ว้ายอีสดิงอีหยังไง
เอาหน้าที่การงานแม่เจ้าค่ะคุณหญิง
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยกูนึกว่าอันนั้นไง
อันอย่างเจ้าค่ะ
เออขนาดที่การงานนั่นแหละไอ้ห่ามึง
คุณหญิงเจ้าค่ะ
ไม่ยัง
วันอากาศดีๆจังสิเฮาไปเดินเล่นกันดีกว่านะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวสดิง
เจ้าค่ะ
สดิงมึงตัวกูแน่
ตัวว่า
กูงามบ่
ให้ตัวบ่เจ้าค่ะ
เออ
งามงามเจ้าค่ะ ในโลกนี้บ่มีผู้ใดทอคุณหญิงอีกแล้วเจ้าค่ะ
สดิง
เจ้าค่ะ
กูอ้วนบ่
อ้วนเจ้าค่ะ
ตัว
ให้ตัวบ่เจ้าค่ะ คุณหญิงน่ะจอยจอยเจ้าค่ะเหลียวเบื้องซ้ายกะจอยเหลียวเบื้องขวากะจอยขี้โผกะบ่มีพอ
พอบอกกับเบิ้งนี่เสียหาเสียสิบอีหาเนี่ยอีต่อแหล
คุณหญิงเจ้าขาคุณหญิงเจ้าขาเร็วๆหน่อยค่ะ คุณหญิงยางเร็วนะคะจะใส่ยางไว้หลายยางซาๆนะคุณหญิง คุณหญิงจะยางเร็วหลายยางซาๆยางไว้นะคุณหญิง คุณหญิงกระเกียรว่า
อีสดิง
เจ้าค่ะ
พูดแล้วตุ๊กตาแจ้งแก่ขึ้นมาไว้ทั้งพี่
โอ้ยไปดูตนเองเนาะ
ทำไม
อีกระเทยขี้โพ
หุบปาก
อันสูเจ้าพากันมาแต่ไหนนี่ จึงมารอยวารีเป็นหมีหมง หรือเจ้าตัวทางนั้น เหมือนช่างเหมือนพวกฮิปโป หรือว่าตัวทางนี้คือหลินปิง
คุณหญิงเจ้าขา
ฮะ
เขาว่าหนูคือฮิปโปเขาว่าหนูอ้วนลงพุงเจ้าค่ะคุณหญิง
ด่ามันเลย
ไอ้
ด่ามัน
อีอ้วนอีขี้พออีตึกหยึกอีผู้หาย
โอ้ย
สมน้ำหนักมึงบ่
คุณหญิงขาเขาด่าหนูค่ะ
เอบรรยากาศนครบ้านเพง อากาศยิ่งดีนัก แต่ไม่รู้ว่าหมูใครออกคอก หมูมันทำไมมากกับขี้ข้างๆยังไงก็ไม่รู้การบูน
คุณหญิงเขาว่าเจ้าไปขี่ข้างๆนะคุณหญิงสู่เลยค่ะสู่เลย
น่ากลัวจังเลย
อีสดิง
เจ้าขา
มึงเคยเห็นไหม
เคยเห็นอะไรเจ้าขา
ฮิปโปโค
คุณหญิง ไม่ใช่ฮิปโปโคกลองมองดูดูสิเจ้าค่ะ
อะไรอะ
นั้นมันจันฟอนบูน้ำหมอกมาเจ้าค่ะคุณหญิง
ตายสนมกระเกต
โอ้ยการบูนค่ะ
กูหลงเสื้อ สนมกระบวนเขาว่าใคร
เขาว่าเรา
เหรอ นี่หล่อน
อุ้ยใครหล่อน
เธอนั่นแหละสองคนนั่นแหละ เธอมาจากไหนคะ
เขามาจากไสกอดสดิง
เอาเข้ามาแต่ข้างหลังคุณหญิง
อุ้ยชื่อเมี่ยงชื่อบ้านนะบอกเขาไป
สีเมี่ยงห้องนั่นบ่
เออบอกเขาไป
เจ้าจงฟังให้ดีนะ
มา
พวกข้านี้ มาจากเมือง พวกข้าสองคนนี้ มาจากเมืองหาอี้ เจ้ารู้จักหรือไม่
หุยเมืองบ้านนอกอย่างนี้ข้าพเจ้าไม่รู้หรอกแต่ข้าพเจ้าน่ะมาแต่เมืองนครบ้านเพลงหมู่14ข้าพเจ้ายิ่งรวยมากบ้านฉันติดทะเล
เอ้าบันแพงกับมิทะเลบอกเจ้าค่ะคุณหญิง
ว้า จังว่ามองใดเทนส่วนใดของบ้านแพงมีทะเล
เอ้า
ว่าเธอไม่รู้เลยว่าส่วนไหนของบ้านเพลง
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนเจ้าค่ะ
โหยรอบๆบ้านแม่สุภาพมันเลยคะฝนตกทีไรน้ำเกิดมันท่วมหูดัง
เอาคือว่า
อ๋อนั่นเขาเรียกบึงค่ะ
หรอนึกว่าทะเล นี่ฉันนี่ร่ำรวยมากเป็นลูกมหาเศรษฐีมาเดินที่นี่น่ะหวังว่าจะจับผู้ชายมาเป็นผัวเอ๊ะแต่ไม่รู้ว่าแถวนี้น่ะจะมีผู้ชายหรือไม่
哈，知道这抢了就没有跳，你说这没管搞的跳的管，
อีหยังล่ะเจ้าค่ะคุณหญิง
这么快就跳，
ฮะ
如果我是咱们跳不跳，我那就上面搞这里就掉下来。
ท่านโกท่านโก อันนี้เมืองไทยมึงคือเว่าไทยท่านโกมึงคือเว่าญี่ปุ่นคือเอาอยู่ท่านโก
知道了一步这边都踩来，这就不。
โอเคท่านเว่าไทยบ่ได้เนาะเดี๋ยวกันน้อยสิแปลให้เด้อสันเด้อไปย่างไปเรื่อยๆ ให้ฮาริกาโตให้ ให้
คุณหญิงอีหยังล่ะหลบได้แล้วคุณหญิง
ให้ ให้ เฮ้ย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 มันเลยแล้ว
เดี๋ยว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 สุเล่นดนตรีแขกหรือดนตรีญี่ปุ่น กูว่ามันออกไปทางอินเดียผมได้หลายวังหัน
ปอดำปอดำกูเป็นญี่ปุ่น
ทหารญี่ปุ่น
ให้ ท่านโกโบริ ตอนนี้เรามาถึงเมืองไทยแล้ว เรามาถึงบ้านแพงหมู่14แล้ว ตอนนี้เรากำลังมองหาให้ท่านอยู่ท่านโกโบริอยากมีเมียใช่ไหม
哈，
ถ้าท่านอยากมีเมียเราจะหาให้ว่ามีคนไหนที่เป็นจะเหมาะสมกับท่านโอเคนะท่านโกโบริ
哈，
มองไปทางซ้ายก็มีอยู่ผู้หนึ่ง มองไปทางขวาก็มีอยู่ผู้หนึ่ง เดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปคุยกับเขาก่อนท่านโกโบริรอสักครู่
哈，
เดี๋ยวจะหาเมียให้
哈。
เฮ้ยชิบะลักจะบอกกลุ
ไป
ซานิบะลักจะมัน
เปิดสารเมมึงดิ อันนั้นปาวุ้นจิตตัวบักดำโว้ย สุมวันนะ ม้วนคักหลาย ท่านโกโบริ ข้าพเจ้ามองมาทางซ้ายเห็นแล้วผู้หนึ่งท่านคุยกับเขาก่อนให้มันรู้เรื่องก่อน
อีสโนเขาเช่านะข้าละ
เฮ้ยชื่อว่าค่ะกะซิกะ
ฮะ
ข้าเขาบอก
อีตัวเราชานะชา อีตัวเราชาชา
มึงฟังหูเรื่องอยู่ติ
บ่
บ่หูเรื่องเดี๋ยวสิแปลให้ เราว่าเจ้าคืองามยศย่อยปานน้ำอ้อยปลายกอ
เฮ้ยฉลาก
เราจะได้เจ้าไปเป็นเมีย
เอ้า
แต่ว่าเราจะทดสอบเบิ่งสากลแม่นบ่ท่าน เอาเสียงเงาเลยท่าน
อีน่าน่าน่าชานะควันรถไฟ อีน่าน่าชานะเขาขึ้นก็อีน่าจะตามนี่ตามตามตาม
คือละวานั่นล่ะ
ไปยังไง
เอาก็ละวามาหันเลยโอ้แปร ละวาเราจะได้เมียเจ้าคนหนึ่งเสียไปไว้ย่ามตอนนี้มันเป็นย่ามสงครามเราได้อะไรเมีย
เอาท่านครับ
จ้า
บอกเขาหน่อยว่า
ว่า
ข้านี่เป็นคนที่ชนะฟันดาบมา30 ปีแล้ว
โอ้เป็นคนเก่งคนเก่ง
ใช่
ท่านโกโบริฮิโรโบโรฟาดิคีโคคำลักกันดิกระขวาคือ
อีน่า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 พับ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 
โอเคใจเย็นเดี๋ยวเสียเอาเดี๋ยวเสียเอาให้ใจเย็นแต่ว่าเบื้องทั้งนี้แล้วโอเคพลฟันดาบเก่งเป็นการรักษาเจ้าได้อยู่ไปเบื้องทั้งพุ่นเขาเด้อ ป้าทั้งนี้แห้งห้ามท่านบอกกับเขาจังหน่อยนะท่าน
อีสโนชาก็ชา อีสโนจะปะดุขันแค่แล้วก็ทานแค่
เจ้าจะกินปนปลาดุกบ่แล้ววะ
บ่แมนแล้วบ่ได้ว่าปนปลาดุก
แล้วว่าจะไหน
อีนี่เป็นปลาดุกชนเขื่อนมันละ
โสดบ่ครับ
โสดค่ะ
คือตอนนี้ท่านโกโบริอยากได้เมีย
อยากได้เมียนี่เลย
นะ
นี่เลยค่ะเป็นเด็กเป็นเด็กเหนือค่ะ
เด็กเหนือแต่ว่าเราจะได้คนมีฝีมือ
วิมี
ย่ามในย่ามสงครามสู่รบตบมือต้องได้
เจ้าค่ะ
แน่ท่านนั้นก็ได้ท่านนี้ก็ได้
เจ้าค่ะเอามาสู่เลยเจ้าค่ะ
ท่านโกโบริเขาว่าเขาเก่งทั้งสองทางเอาเขามาสู้กันให้ท่านดูดีไหม
มวยปีใบปลวมเงียบ
อันนั้นมันเขมรปอบมึงเอ้ยญี่ปุ่น นี่
ยืนเอาเรือชนออกไปเนี่ยยืนเอาน้ำไม่ทันอีกเด้อยืนเอาไว้บนตัวทานเดียวทัน
โอเค ระวังสิ ท่านผู้ใดอยากเป็นเมียโกโบริโอ้ยกูแสบหูเด้ เขาพอท่านได้ตีกันอยู่อ้าว